คือเขียวอ่ะจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่ง คือฉันอ่ะเป็นคนที่ชอบดูอะไรแบบ ว่าว่าแหวงแหวงว่าว่าแหวงแหวงคืออะไร คือถ้าสังเกตอ่ะใน TikTok มันมีผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแหวกหลังใช่ไหม บางทีก็แบบตัววีตรง ตรงนั้นอ่ะแล้วเห็นหมดเลยอ่ะตัววีอ่ะแล้วแบบเห็นข้างๆหมดเลยมีแค่ตรงจิมิแบบมันบางทีก็ปิดนิดนึงอ่ะแล้วก็แหวกไปเลยอ่ะ คือฉันเห็นสาวๆสมัยนี้แต่งตัววับวับแวงแวงใน TikTok ไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็แบบถ้าเห็นฉันไปเดินสำเพ็งนะใส่เสื้อแล้วเปิดหลังหมดเลยอ่ะ แล้วประเด็นคือใน TikTok อ่ะมันมีแบบฟิลเตอร์อ่ะมันทำให้ขาวเว้ยเข้าใจว่าใน TikTok อ่ะมันมีฟิลเตอร์ทำให้ขาวเว้ยอย่างเนี้ย ให้ดูผิวจริงเลยอันนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะ มันก็มีฝ้าค่ะแต่เนี้ยมันมีแสง เนี่ยเนี่ยมันก็ เนี่ยผิวจริงประมาณเบอร์สองเนี่ยขอบตาคล้ำๆตรงเนี้ยจะคล้ำๆหน่อยตรงเนี้ยจะขาว คอก็จะประมาณเบอร์เบอร์กึ่งเบอร์หนึ่งกึ่งเบอร์สองผิวฉันอะ กึ่งเบอร์หนึ่งอ่ะดูแขนนะ เนี่ยมันก็คล้ำๆหน่อยอ่ะอันเนี้ยมันกล้องมีฟิลเตอร์นิดนึงคล้ำๆหน่อยอ่ะตรงนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยคล้ำๆหน่อยผิวประมาณเบอร์แขนอะเบอร์สอง หน้าประมาณเบอร์หนึ่งมันก็แบบอ่ะดูอีกข้างเลย มันก็มันก็ดูขาวนะ ที่จริงมันก็คล้ำๆนะ มีฝ้าเห็นไหมมีฝ้าเห็นไหม เนี่ยหน้าเนี่ยผิวคนมันก็ไม่ได้แบบ แบบ smooth อะไรขนาดนั้นอ่ะเข้าใจไหมเหมือนกันฝรั่ง มีฝ้าอะไรธรรมชาติมนุษย์เออ หน้าใสก็ต้องเลเซอร์ทุกเดือนอ่ะ มันแบบฉันเห็นแล้วฉันแบบ พูดจริงนะฉันก็ชอบดูนะแบบมันก็วับวับแมนแมนเหมือนกันแต่ว่าแบบมันก็แบบฉันก็คิดคิดคิดเอาใจเราใจใจใจใครวะใจเขาใจเราเหมือนกันว่าแบบบางทีฉันอาจจะแบบมันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน เขาแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วแบบมันจะจะเป็นอะไรไหมแบบนึกภาพนึกภาพไปแต่งเนี่ยแล้วผู้ชายอ่ะนึกภาพไปแต่งอย่างนั้นอ่ะแล้วแบบผู้ชายอ่ะนึกภาพไปทะเลเนี่ยแล้วผู้ชายแม่งมองอ่ะ แล้วแม่งแม่งคอยโดอ่ะ แม่งเห็นเห็นเขาโป๊อย่างเงี้ยแต่แบบรัดวีตั้งตั้งตั้งเยียแล้วแบบแล้วแบบเห็นนมแบบขาวอ่ะแล้วแบบแล้วแม่งคอยโดอ่ะนึกภาพเราเป็นผัวเรารู้สึกไงอ่ะแบบมันก็แบบจริงป่ะ นึกภาพเรา เราเป็นผู้ชายเราก็อยาก นึกภาพเราเป็นผู้ชายเราก็ไม่อยากมีเมียเอา เอา ทันสมัยจริงๆเราเป็นผู้ชายเราก็ไม่อยากให้เมียเราไปเป็นแบบ ของของทางเพศให้ใครอ่ะ เขาถึงไม่อยากแบบมีแฟนเป็นนางแบบอะไรหรือว่านางแบบนางแบบคือฉันคิดว่านางแบบแบบเขาหนักนึกภาพเขาหนักคิดตามนะ เขาจะมีผัวคิดตามเลยนึกภาพเขาจะมีผัวแล้วแบบเฮ้ย แล้วประเด็นคือเขาต้องไปถอดแล้วไปปิดเนี้ยแล้วปิดตรงจิ้มเนี้ยและเห็นหมดเลยอ่ะนึกภาพคนเป็นผัวทำไงอ่ะแล้วนึกภาพปล่อยไปกับตากล้องสามคนโอ้ตากล้องแม่งฟาดเรียบเลยนะ ตากล้องสมัยนี้ตากล้องบางคนนิ่งๆก็นิ่งๆนะตากล้องบางคนปากปากหวานฟาดเรียบเลยเว้ยจริงๆนะเว้ย ฟาดคืออะไรก็กินกันเล่นๆฮันนีมูนหนึ่งคืน one night stand แล้วก็ไปบายอะไรพวกเนี้ยมีนะมีนะ มีนะมีผลท่านถึงได้บอกนะว่าอะไรรู้ป่ะ ไปแล้วไปเลย ไปเจอฝรั่งสมมติมีแฟนเจอฝรั่งแล้วปุ๊บ มี something มีค่ำคืนที่เร่าร้อนโดน โดนควยที่ใหญ่มหาศาลควยมีกล้ามควยมีเส้นเลือดของฝรั่งโดนควยของฝรั่งหัวทองเข้าไป อย่า return เพราะถ้าเรา return เราจะไม่อยากไม่อยากเอาผัวเก่า ถึงได้บอกนะไปแล้วไปเลยถ้า return กลับมา เราจะดู ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ สมมติเราไปเจออะไรที่ดีกว่าเราไปฟันนั่นแล้วเรากลับมานี่ถ้าถ้าเป็นบริการก็อย่างหนึ่งแต่ไปฟันคนธรรมดาแบบมีใจให้คนหนึ่งแล้วเรากลับมาหาคนเก่ามันก็จะแปลว่าอะไรวะ แปลว่าเรา คนเพื่อนเราจะมองไม่ดีพ่อแม่เราเนี้ยคือภาพเขารู้ว่าเขาจะมองไม่ดีเข้าใจปะไม่ดีแบบเราใจง่ายเราไม่แคร์ ถึงที่ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแล้วเราห้ามใจตัวเองไม่อยู่เราคุมตัวเองไม่ได้เมื่อเราคุมตัวเองไม่ได้มันก็จะทำให้เรารู้สึกเราเป็นคนเราดูแบบ เป็นเป็นที่เป็นที่ว่าเป็นที่โดนด่าสังคมถ้าทำแล้วก็อย่า ก็จะแบบ แรงนี้คือแบบว่าทำอะไรก็ได้อย่าไปเดือดร้อนคนอื่น จากปาก จากปากเฮียที่เคยคนเคยเฮียมาก่อนจะรู้ แต่ไม่เคยนะไปแวบแล้วก็กลับมาเนี่ยไม่เคยนะเขียวไม่เคยแต่ว่ามีคนเคยก็แบบ เขียวเองก็เคยเฮียกลับมาจีบนู้นจีบนี้ไปทั่วก็แบบ นะเห็นนะ เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง